คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องราวของ Cat Fantasy กันนะครับ นะครับ Cat Fantasy ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับ เข้ามาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยจะได้รับรางวัลมากมายนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเรื่องให้คะแนนเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้ให้อ่าให้ในเชิงบวกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ขอให้สี่ดาวไว้ก่อนนะครับ โอเคเลยส่งแล้วก็ เรากลับนะครับนี่เราให้ดาวไว้แล้วนะครับ ขอให้ดาวไว้สี่ดาวก่อนนะครับเล่นไปสักระยะหนึ่งให้รู้ว่าโอ้มันสนุกแน่นอนแล้วก็มาเพิ่มดาวให้ทีหลังเนาะ นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาเนี่ยเราจะมาเจอ การรับรางวัลนะครับ รางวัลในแต่ละวันเนี่ยมีทุกวันเลย สังเกตจุดที่เป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงซึ่งมันจะเหมือนกันทุกๆเกมนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตกใจสีแดงเนี่ยนั่นก็คือรางวัลให้เราเข้าไปรับเลย นี่ฮะรางวัลเอาที่อะไรเนี่ย day สามเหรอ day สอง day สาม day สามนะครับแล้วรางวัลหมดแล้วนะแพทมือใหม่นะครับแพทมือใหม่นี่คืออะไรเอ่ยฟรีเห็นไหมครับ นี่มีฟรีนะครับ จัดการเลย อะไรที่ฟรีเรารับไว้ก่อนนะครับ สวัสดิการมือใหม่นะครับ ฟรีไหมอ้าวฟรีรับเลย นี่นะฮะ วันหนึ่งอ่ะอย่างน้อยๆต้องเข้ามารับรางวัลก่อน ถ้าไม่มีเวลาเล่นก็เข้ามารับรางวัลก่อนทุกเกมนะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้หมด อ่านี่เป็น login วันที่สองนะครับ login สะสมนี่ครับนี่ login สะสมรับสมัครฟรีสูงสุดสามร้อยครั้ง โอ้โหสามร้อยครั้งก็ครั้งละสิบก็สามสิบรอบนะครับ โอเคเรารับเลย การสุ่มสิบรอบในแต่ละวันเนี่ยน่าจะเป็น รางวัลหนึ่งพันนี่แหละครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งพันไอเหรียญอันนี้ครับ เหรียญนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูกัน เราได้รับมาหนึ่งพันเนี่ย เอามาเอามาเพื่อสุ่มคลิกเพื่อฉันอะไรรางวัลออนไลน์ รับเลย
小説はすべての呼びかけに応えてく。
ได้ไหม ได้แล้วนะครับ อ้าวได้มาแล้วนะครับ ได้ตัวละครระดับ เอสเอสอาร์
あなたの欲求を満たしてあげるわ。
มาชื่ออัญญานะครับ อัญญามาแล้ว
調査。
อัญญามาแล้วเรากลับนะครับรู้แล้วเราได้อัญญามาเดี๋ยวเราค่อยไปจัดทีมที่หลังนะฮะ เรารับมาก่อนเอ้ยยังมีอีกเหรอรางวัลออนไลน์ อ๋ออันนี้เป็นอ๋อวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ วันนี้ได้อะไรอ่ะ อ่าวันนี้ได้แค่นี้นะครับ วันนี้ได้แค่นี้ ที่เหลือจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าออนไลน์สามสิบนาทีได้นี่ออนไลน์หนึ่งชั่วโมง นะออนไลน์หนึ่งชั่วโมงครึ่ง นี่แหละ login รับทันทีพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ แล้วก็มีอะไรอีกที่เป็นเรื่องราวของฟรีๆเงินสนับสนุนนี่เป็นจุดสีเขียวเนี่ย เงินสนับสนุนนี่ได้รับโบนัสแล้ว อันนี้ได้ป่ะเนี่ย ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ครับยังไม่ปลดล็อกนะครับยังไม่ปลดล็อกโอเค เราก็มาเติมเงินครั้งแรก เราคงยังไม่ได้เติมนะ นะครับ เรายังคงยังไม่ได้เติมก็ก็ไม่เป็นไรนะ เอ่อ อันนี้คืออะไรหกสิบ โอ้สามสิบห้า สามสิบห้าบาทนะครับ สามสิบห้าบาท โอเค ขอทดสอบเกมไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ
この猫耳には多数の精密部品が装着されており、
costume อ่า เราดูเรื่องราวของ costume นี่ ยุย costume มาแล้ว costume นี่เราได้ยังไงเอ่ย คัดสรรสิบครั้ง costume นี่ใช้อะไร costume นี่ใช้การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้มาสุ่ม costume หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งหนึ่งใบสุ่มได้หนึ่งครั้ง แอดมีสองใบนะสองใบ อันนี้เดี๋ยว costume อันนี้อะไรเอ่ย มันมีอยู่สองแบบ อันนี้ อันนี้ก็ก็คือ costume อีกแบบหนึ่ง อันนี้นะครับ ใช้เหมือนกันนะครับ
やはり。
เลือกเอานะครับ จะเอาสองเอาแบบไหนเลือกเอานะฮะแอดเอาลองอย่างนี้ก่อนหนึ่งใบนะครับ คัดสรรหนึ่งใบปั๊บได้อะไรเอ่ยฟ้าบได้ไหมอ่ะ อ่า ได้รางวัลนี่มายี่สิบ ยี่สิบนี่คืออะไรดอกไม้แห่งแสง วัตถุดิบหายากใช้สำหรับอัปเกรด costume ตัวละคร อ่ะ ใช้อัปเกรด costume เหรอ โอเค เก็บไว้ก่อน ทีนี้อันนี้ล่ะ ฟ้าบ อ่า อันนี้ก็เป็น costume อีกแบบนะ เอาลองอีกใบหนึ่งอย่างละใบนะครับ
やはり
อย่างละใบ
仕事の話に
ลองเลยปั๊บ
戻しましょうか。
ได้อย่างละใบ ได้อะไรเอ่ย ได้เหมือนเดิมนะครับ ได้เหมือนเดิม
今日はどこに冒険に行く？
ชิ้นส่วนไว้อัปเกรด costume หมดแล้ว
私は準備オッケー。
นะหมดแล้วไม่ได้แล้ว ทีนี้เรา
いつでも出発できるよ。
ถ้าเราจะดูภารกิจเราดูตรงนี้ได้นะครับ ภารกิจนี่ นี่ครับ เข้าไปตรงนี้ได้เลย ภารกิจเราสะสม login สามวัน
やはり
เรารับภารกิจแล้ว
仕事の話に
ภารกิจหมายความว่าภารกิจที่เราทำไปแล้วเราได้รางวัลเนี่ยเราเข้ามารับรางวัลเท่านั้นเอง
戻しましょうか。調査官。
ทีนี้เราจะถอยหลังกลับที่มุมซ้ายบนนะครับ ถอยหลังกลับมาเราจะไปดูว่า เราจะรับสมัครเนี่ย ให้รับสมัครฟรีสามร้อย
掃除ミッション準備。
สามร้อยจริงหรือเปล่า
クリアランスモードオン。チャージ完了。
รับสมัครหนึ่งครั้งได้ไงใจจริงนะครับ
攻撃指令を出してください。
รางวัลที่เราได้รับรางวัลหนึ่งพันเนี่ย ก็รับสมัครได้วันละสิบเท่านั้นเองนะ
灰になりなさい。
แต่ไม่เห็นมีเลยอ่ะ เหรียญเราไม่เห็นมีเลยอ่ะ
掃除ミッション準備。
เนี่ยเราไม่เห็นมีเลยยังเป็นศูนย์อยู่เลยเนี่ย
クリアランスモードオン。チャージ完了。
รับสมัครหนึ่งพันเนี่ยมันจะได้ยังไงอ่ะ
攻撃指令を出してください。
ฟรีครั้งถัดไป ฟรีครั้งถัดไป
灰になりなさい。
เอ่อ อีกสองชั่วโมง อีกสองชั่วโมงจึงจะได้ฟรี
掃除ミッション準備。クリアランスモード
นี่เราแตะสมัครได้ไหมเนี่ย
オン。チャージ完了。
อ๋อ ไม่ได้อ่ะ
攻撃指令を出してください。
ถ้าเราแตะตรงนี้นะครับเท่ากับว่าเราจะต้องใช้ไอเทมสองชิ้นนี้เพื่อแลก
灰になりなさい。
เพื่อแลกไอตัวนี้มาไอพาไทตัวนี้มานะครับ
掃除ミッション準備。クリアランスモード
ต้องใช้หนึ่งร้อยหนึ่งพันโอปอลบวกหนึ่งร้อยอีทีริสเอ้ยบวกแปดร้อย
オン。チャージ完了。攻撃指令を出してください。
อีริทิสนะครับ
灰になりなさい。
เพื่อแลกหนึ่งพันพาไท แล้วจึงจะเอาไปสุ่มกาชาได้
掃除ミッション準備。クリアランスモード
โอ้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ฟรีสิวันนี้
オン。チャージ。
อันนี้ล่ะ รับสมัครสิบก็เหมือนกันนะครับ ยังไม่มีเหมือนกันเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้ก็รับรางวัล เรารับรางวัลไปแล้วเนี่ยไม่เห็นได้อะ เอ้ย อันนี้สีม่วงนี่ เอ้ย ตกลงมาที่เรารับสมัครมาเนี่ย เราได้สีอะไรแน่ ได้สีม่วงเหรอ เอ้ย ถ้างั้นก็ว่าเขาไม่ได้นะเนี่ย เนี่ยแอดเก็บมาได้หกพันแล้วนะครับ หกพัน แล้วแอดลองเลย เป็นการรับสมัครทั่วไปนะครับ เอาละครับ อ่า กราฟิกของการรับสมัครก็คือแมวดำกระโดดลงมาแล้วก็กลายเป็นเป็นลูกคริสตัลนะครับ กลายเป็นลูกคริสตัลแล้วก็ดูว่าจะได้แมวอะไรบ้างนะครับ ได้แมวสาวไหนมาบ้าง มาแล้วหนึ่ง
私のような役立たずな。
ระดับ R นะครับ
すべて私の色に染まりなさい。
ระดับ R นะครับสองแล้ว
あまり調子に乗るなよ。
ระดับ R นะครับสาม R นี่ไม่ต้องกดครับมาเองครับ
学園を守り、正義を守
憎悪と悪
มาเองนะเองนะครับ ไม่ต้อง
私世界
skip R หมดดูแล้ว R โอ้
出発の時間だ。
R เป็นแถวเลยนะฮะ
私のような役立たずな。
มีตัวละครซ้ำด้วยนะครับ
調査官さん、
อ่ะมี เอสอาร์ มาแล้ว
お手伝いさせてください。
หมดพอดี หมดพอดีเลย
僕にパフォーマンスしてほしいのかい？
เฮ้ยยังไม่หมดมีเอสอาร์มาอีกหมดยังหมดยัง
君、見る目あるね。
มีเอส อาร์ มาสองนะครับเอสอาร์
サプライズに満ちたパフォーマンスを捧げよう。
มาสองอันนี้คือการรับสมัครทั่วไปนะครับ รับสมัครทั่วไป อ๋อ ได้เลย ขออีกรอบสิ แววไปแล้วนะครับ นะเจ้าแมวสาวสีดำมาแล้ว เอส เอส อาร์ มาบ้างไหม น่าจะไม่ได้ สีม่วงเนี่ยจะเป็น เอส อาร์ นะครับ แอดขอข้ามแอนิเมชันปั๊บ นั่นไง ได้ระดับ เอส อาร์ สีม่วงมาสองนะครับ นี่นะครับ ยืนยัน อ่านะครับ ขออีกรอบสิ รอบที่สามนะครับ เป็นโลนที่สามนะครับ โลนละสิบนะครับ โลนที่สามเนี่ย ดูที่ว่าโลนที่สามเนี่ยสามสิบใบแล้วเนี่ยจะได้ไหมสามสิบชิ้นแล้วนะครับ จะได้ เอส เอส อาร์ ไหมปั๊บมาแล้ว เอส เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ สอง เอส อาร์ อีกสองเอาละ อย่างนี้ค่อยลุ้นหน่อย มีลุ้นหน่อย
起こりうる危機には平常心で対応すべき。
เอสอาร์ มาแล้วนะครับ
スノボが教えてくれた。
ตัวละครที่หนึ่งแอดขอข้ามแอนิเมชันปั๊บ มาเลย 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 เอส เอส อาร์ มาแล้ว เหมียวสาวยอดนักสืบมาแล้ว
狼はどこだ。
เอส เอส อาร์ มาแล้วนะครับ เธอชื่ออาซึสะนะครับ อาซึสะปั๊บ มาอีกแล้ว อีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งแมวสาวคือใครเอ่ย นั่น นั่น
ビーチでの休日プラン
มาแล้ว
準備完了。
อีกเอสอาร์ชิโร่
いつでも出発可能。
อ้าว ก็ชิโร่ก็ตัวละคร เอ ไอ แมวสาว เอ ไอ นะครับ ผู้ที่เป็นอะไรล่ะ เป็นเหมือนเลขาของของผู้ตรวจการนะประมาณนั้นน่ะ ใช่ไหมอ่ะ เออ ชิโร่นะครับ ชิโร่ เอส เอส อาร์ โอเคนะครับ ก็ยืนยันนะครับ แอดขอสุ่มพอเป็นแนวทางเป็นไกด์สามรายการก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดไปจัดการสุ่มหลังไมค์ให้หมดนะฮะ แล้วก็ต่อไปรับสมัครคำอธิษฐานเหมือนเหมือนได้เลยนะครับ รับสมัครคำอธิษฐานเหมือนแรงกริเซอร์เลย รับสมัครคำอธิษฐานเนี่ยต้องใช้การ์ดทองนี่นะครับ การ์ดทองตัวนี้ซึ่งเรายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวยังไม่มี แล้วก็รับสมัครมิตรภาพ รับสมัครมิตรภาพก็เป็น เอ่อเหรียญมิตรภาพอันนี้นะครับนี่นี่นี่อันนี้ซึ่งเราก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มี โอเคแอดจะขอกลับไปอยู่ที่หน้าเมนูนะครับดู costume ที่เราจับมาสองชิ้นน่ะ เราได้อะไรบ้างยังเนี่ย ไม่มีเลย ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ภารกิจได้อะไรอ่ะ ภารกิจไปรับในสองงานสะสม login สามวันกับรับสมัครสิบครั้ง อ่ะ ไปรับรางวัลมานะครับรับรางวัลมาเป็นอะไรเนี่ยเป็น costume แน่เลยเนี่ย ได้สองชิ้นเลยเอาลองไปดูซิว่าที่ได้มาคืออะไรอ้าวที่ได้มาคือการ์ดรับสมัคร costume ครับ นะฮะการ์ดรับสมัคร costume ตอนนี้มีสี่แอดจะอัดสี่เลยอ่ะลองดูซิว่า costume จะได้อะไรบ้าง ได้ไหมปั๊บได้อะไรเอ่ย ได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครระดับสูงมาไหนละ costume มาไม่ได้อะไร อ่ะอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ้าวอีกรอบหนึ่ง อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือดอกไม้แห่งแสงนะครับยังไม่ได้ costume เลย อ่าอันนี้คืออะไร อ่าอันนี้ อันนี้ก็คือเพชรเพริดอตนะครับเพริดอตใช้สำหรับอัปเกรดอาวุธเฉพาะตัวละครอ่าเพริดอตเหลืออีกชิ้นเดียวนะครับ อ่าได้มาแล้วอีกหนึ่งชิ้นอันนี้คืออะไรเอ่ย ชิปสีเขียวรุ่นสี่นะครับวัตถุดิบสำหรับการปลด limit ตัวละครเอาไม่เป็นไรไม่ได้ costume ไอ้ไอ้นี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับมนฝันเย้ายวน นะฮะหมดแล้วนะครับการ์ดเราหมดแล้วเราก็ถอยหลังกลับไปนะฮะ เราไปไปไปดูรางวัลออนไลน์มาอีกแล้วนะครับรางวัลโผล่มาอีกแล้ว คลิกเพื่อรับนะครับมาแล้วแฟบ คืออะไรเอ่ย พาไทยทั่วไปได้มาอีก ร้อยหนึ่งนะฮะคูณร้อยนะครับ เอาละ พาไทยทั่วไปมาอีกคูณร้อยทีนี้เราไม่มีอะไรแล้วเราต้องไปเดินเนื้อเรื่องตาม ตามเอ่ออะไรอ่ะ เนี่ย ภารกิจตามเนื้อเรื่องเออเข้าไปดูสิ เข้าไปดูนะครับบทที่บทนำนี่เราผ่านไปแล้วนะในบทที่หนึ่งนี่เราผ่านไปแล้วตอนนี้บทศูนย์นะฮะเนี่ยบทหลักใช่ไหมบทนำตอนนี้เราไปสู่หน้านี้แล้วนะครับบทที่สองนี่ไปเลย เข้าไปดูเลยบทที่สองเกิดอะไรขึ้น ไป เข้าไปดูเลยนะครับยืนยัน โอ้เท่มากเลย เราเก็บภาพไว้ก่อน
あまり心配しないでください。これ。
เอาแล้วครับ บทสนทนา ก็คุณผู้ชมก็เพื่อนๆก็อ่านค่อยๆอ่านไปนะครับการเดินเกมช้านิดนึงแต่แอดขอ
調査官、ご心配なく。調査官、
save เรื่องเวลา
大丈夫ですか？
แอดจะข้ามบทสนทนาไปนะครับปั๊บ
昨日はちゃんと休めなかったのですか？
ข้ามเอาเลย
ウォームアップはバッチリ。
เข้าไปสู่บทฉากของเนื้อเรื่องนะครับภารกิจตามเนื้อเรื่องก็จะเป็นการลุยเลยนี่ครับลุย
参りましょうか。
เอาลุย แล้วก็จัดการล็อกเป้าหมาย
行きます。
เฮ้ยเราเราแค่แตะเฉยๆมันไม่มีขึ้นสัญลักษณ์ว่าล็อกนะครับแต่แอดแค่ใช้นิ้วแตะเข้าไปแค่นั้นเองเหรอ ก็โอเคอยู่นะครับในการต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้เนื้อเรื่องของเกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว การสืบสวนสาเหตุที่สารพาไทรั่วซึม
感じたか？それだ。え。
กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับบรรดาแมวสาวยอดนักสืบทั้งหลายก็ออกมาลุย ตอนนี้มีการมา อะไรเอ่ย เธออีกแล้วเหรอ
落ち着いて。私、事情見て、あなた、あなた、あなた。
อ่าครับแอดขอผ่านบทสนทนาไปให้แอดตอบคำถามบนนะครับ ตอบ
わた、泥、彼らはそ、それ。
ที่ คำตอบบน อ่าแล้วก็แอดก็จะผ่านบทสนทนาไปเลยข้าม
任務、
นะพอข้ามมาก็จะมาเจอ
無事完了しました。一緒に帰りましょう、
ชนะการต่อสู้แล้วต้องออกนะครับออกอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดสองตัวละครโอเค
調査官。
นะ เลเวลสาม level up แล้วนะครับ level up แล้ว Happy Soda อ่าโอเคนะครับออกกดออกไป กดออกไปทำไงต่อ กดออกไปนะจะไปเจอหนึ่งสามนะครับเราผ่านหนึ่งสองแล้วหนึ่งสามรับภารกิจเข้าไปเลย เข้าไปอีกภารกิจหนึ่งนะครับเป็นภารกิจหนึ่งสาม
予想以上に順調ですね。調査官は準備が整
นะฮะ เริ่มต้นจากที่ Cat Cafe นะครับ Cat Cafe บรรดาอานิชิโร่นะฮะ
データマンディ調査官。
แมวเหมียวสาวน้อยแมวเหมียว เอ ไอ ของเราอ่ะแอดจะข้ามไปนะครับข้ามเสร็จเรียบร้อย จัดการพนักงานคาเฟ่ เนี่ย ไอต่อเอ่ยเสร็จเรียบร้อยคาเฟ่อ๋ออันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องเขาให้เรามาจัดการคาเฟ่ นี้นะครับก่อนอื่นโปรดตั้งค่าคุณผู้จัดการนะคะอ่าตั้งแล้วตั้งอีกอ่ะตั้งอ่าตั้งคนนี้ก็ได้ตั้งชิโร่นะครับยืนยัน ยืนยันแล้วก็ถอยหลังออกนะครับ ถอยหลังออก เอ ไอ ผู้ช่วยถอยหลังออกนะฮะตั้ง เอ ไอ ผู้ช่วยแล้วนะครับ เสร็จแล้วอะไรต่อเอ่ยเครื่องดื่ม เออเป็นเรื่องของบริหาร การต่อสู้ก็ส่วนหนึ่งนะครับการบริหาร Cat Cafe ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับ ฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับเรามาดูแนวของเกมแล้วนะครับก็จะเป็นการบริหารงาน Cat Cafe นะร้านกาแฟแมวเหมียว แล้วก็ลุยภารกิจ นำสืบค้นหาที่มาของการรั่วไหลของ สารพาไทยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปต่อสู้ภารกิจ ตามเนื้อเรื่องนะครับในด่านที่เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสาม นะ ด่านที่เราต่อสู้ไปแล้วเราก็จะมีเขาก็จะมีรางวัลให้เรานะครับรับรางวัลแล้วเราก็
お疲れ様です。調査事業報告書。
ดำเนินตามเนื้อเรื่องต่อไปก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
これらは住民たちの。
Cat Fantasy นะครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจคุณผู้ชมกับเพื่อนๆหลายท่านนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
シロ、調査官の配属手続きは終わりましたか？
สวัสดีครับ